แต่กลุ่มเขาจะอยู่ตรงยูเทิร์นลงสอบเฉลิมพล
เรียนพี่น้องประชาชนชาวสังขะทุกท่านเพื่อทราบ นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จากสถานีตำรวจภูธรสังขะ ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกธนัทแสงตันชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขะ ออกประกาศเพื่อให้ทุกท่านทราบว่า จากนี้ไปทางคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลไทย ได้มีมาตรการในการออกกฎเพื่อป้องกันการลุกลามของเชื้อโควิด-19 โดยมีมาตรการให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่จะออกจากเคหสถาน หรือออกจากบ้านต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย 100% มิเช่นนั้นจะเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย โดยมีอัตราโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท ซึ่งอัตราโทษดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นอัตราโทษที่สูง และก็ขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องให้ความร่วมมือกับทางคณะรัฐมนตรีด้วย และสถานีภูธรสังขะของเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพ่อแม่พี่น้องชาวสังขะจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง เพื่อเป็นการป้องกันตัวท่านเอง คนในครอบครัว คนในชุมชน คนในหมู่บ้าน และคนในอำเภอสังขะ เนื่องจากในช่วงนี้อำเภอสังขะของเรา มีผู้ที่ติดเชื้อโควิด-19 แล้วหลายท่าน หลายนาย หลายนาง หลายคน เนื่องจากเชื้อนี้ติดกันง่าย เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือจากทุกท่านให้ปฏิบัติตามมาตรการที่ทางคณะรัฐมนตรีและรัฐบาล รวมทั้งสถานีตำรวจภูธรสังขะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือครับ